เขียน shutdown restart เราให้กดถ้าปิดเครื่องให้กด shutdown นะครับ รอจนไฟตัวนี้หยุดกระพริบแล้วถึงจะถอดปลั๊กเลย เพราะว่าไม่มีสวิตช์คืนนะครับไม่มีเบรกเกอร์ไม่มีแล้วครับรุ่นนี้จะ
อ๋อไม่มีไม่มีสวิตช์ ต้องต้องถอดปลั๊กเอาอะหรือไม่ถอดได้
ใช่ครับ ถอดดีกว่าพี่ เพราะว่าไฟมันจะวิ่งจ่ายตลอดเลยนะครับ ดีที่สุดก็คือการถอดปลั๊กนะครับสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่ารุ่นเก่าๆเมื่อก่อนมันจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่
ครับ
โอเคนะครับผมยังไม่ปิดให้ดูนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะใช้กันจริงๆ จะมี สอง ตัวหลักนะครับ คือ Copy กับ ไอ ดี card ไอ ดี card ก็คือถ่ายเอกสารที่เป็นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดรถ สมุดธนาคาร ที่เราจะต้องถ่ายสองหน้าแต่ว่าอันนี้ผมตั้งค่าไว้ให้เลย ก็คือพี่สามารถถ่ายสองหน้าได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มนะครับ ส่วนเรื่องปริ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งจากคอมเอา
ครับ
ตรงนี้ที่มีให้เพราะว่าเขามีตัว ยู เอส บี ให้ ก็คือเราเสียบงานจาก ยู เอส บี มาเสียบแล้วก็สั่งตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เสียบ ยู เอส บี ก็คือเราจะสั่งตรงจากตัวคอมนะครับ ส่วนสแกน เดี๋ยวเราลง driver อะไรเรียบร้อยเสียบปุ๊บเดี๋ยวมันจะใช้งานได้
อืมสแกนได้ด้วยใช่ไหมครับอันนี้สแกนสีสแกน
นะครับ ได้ครับ สแกนเป็นสีได้แต่ตัวปริ้นอ่ะปริ้นเป็นขาวดำอย่างเดียว
อ๋อ ปริ้นปริ้นโอเค
ครับ เพราะว่าเราเขาใช้แค่ข้างบนนี้อย่างเดียว
ครับ
นะครับ การสแกนมันจะต้องมีการสร้างของเอ่อบล็อกของใครของมันก่อน เป็นกล่องของใครของมันไว้เก็บงานของเราว่าเอ่อของพี่คนนี้บล็อกนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้จะใส่รหัสหรือไม่ใส่รหัสก็ได้
สร้างสร้างไว้ในเครื่อง
ใช่ครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะสอนที่หลังตอนที่ผมลง driver เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาใช้งานฟังก์ชันปกติกันก่อนนะครับ Copy เนาะ เข้ามานะครับ ลักษณะมันจะมีรูปเครื่องนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันประมาณ สี่ถึงห้า ตัวหลักๆนะครับ รูปเครื่องตรงนี้ก็คือถาดกระดาษนะครับ จะมีถาดหนึ่งถาดสองนะครับ ถาดกระดาษพวกนี้เป็นถาดอัตโนมัติ เราใส่ไซส์ไหนก็ได้ เอ สาม ก็ได้ เอ สี่ บี สี่ ได้หมดนะครับแต่ใส่แล้วให้กระชับกระดาษซ้ายขวานะครับ
อ๋อครับ
ให้กระชับปุ๊บเขาจะเปลี่ยนอัตโนมัติให้เรา
อ๋อ
นะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปนะครับ แล้วไม่ได้กระชับ หาไม่เจอนะครับ ไซส์ไม่ตรงหาไม่เจอใช้งานไม่ได้ หรือบางทีขึ้นแต่ไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ สาม หรือ เอ สี่ ก็ช่างนะ ทุกครั้งนะครับ จับบีบกระชับซ้ายขวานะครับ ใส่เข้าไปเป็นเหมือนกันทั้งสองถาดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะได้ใช้กันจริงๆ มันจะมีแค่สามตัวหลักๆนะครับหนึ่งเลยก็คือถ่ายเอกสารที่เป็นย่อขยาย
นะนะ
นะครับ
เอาไปให้พี่เก๋กับพี่เสิร์ช
ตรงนี้มันจะมี
เอาไปให้
ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ Original ก็คือตัวต้นฉบับของเรานะครับสมมุติ
ไม่ถูกไหนเดี๋ยวฝากมาเอา
ว่าเราต้องการ
ต้องเซ็นรับได้ใช่ไหมเออเซ็นรับไปรับเลย
ขยาย นะครับสมมุติต้นฉบับเป็น เอสี่จะขยายเป็น
นี่นี่นี่ข้างหน้า
เอ สาม ก็ให้เลือกข้างหลังเป็น
นี่เออ
เอ สาม
ต่อไอ้นี่เลย
เขาจะเด้งมาให้เราอีกทีนึง
เลยพี่เสิร์ชก้า พี่เก๋
นะครับ จะใช้ก็กดโอเค หรือถ้าสเกลไม่ได้ปรับลงนิดนึง หรือเพิ่มขึ้นนิดนึงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรืออยากจะย่อจาก เอ สาม นะครับ ลง เอ สี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะลงจาก บี สี่ เป็น เอ สี่ ก็ได้ พวกโฉนดพวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ
เอง
ใช่ครับ ก็คือเขาจะมีสเกลบอกเลย ขอให้เรารู้ว่าต้นฉบับเราคืออะไร แล้วที่เราจะออกคืออะไรแค่นั้น เดี๋ยวเขาจะตั้งให้เราอัตโนมัตินะครับ จะใช้ก็กดโอเคเนี่ยครับเขาจะล็อกไว้นะครับโอเคอันนี้ผมจะยังไม่ย่อเพราะว่าผมไม่มีกระดาษที่จะย่อให้ดู
อืมครับ
นะครับโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยว A สามสี่มาดิเอสาม
เอาสิ ก็ไปเอาสิ
ลองลอง เอ สาม มาก็ได้พี่ผมย่อให้ดูก็ได้
เอสามเอา เอ สามเลย ก็มี
ด้านล่างตัวนี้นะครับที่เป็นเลขหนึ่งขีดหนึ่งนะครับหนึ่งขีดหนึ่งก็คือต้นฉบับที่เป็นต้นฉบับหน้าเดียว อย่างนี้เขาเรียกต้นฉบับหน้าเดียวที่ไม่มีข้างหลัง นะครับ ไม่มีหน้าหลัง นะครับ หนึ่งขีดหนึ่งก็คือต้นฉบับที่มีหน้าเดียวนะครับถ่ายออกมาแล้วก็มีหน้าเดียวเหมือนกัน นะครับอย่างสมมติผมให้ดูนะครับ หนึ่งชุดละกัน เขาก็จะออกมาเหมือนกันก็คือต้นฉบับที่มีหน้าเดียวไม่มีหน้าหลังหนึ่งสองนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่เราจะใช้กันก็คือตัวนี้แหละจะได้ใช้เยอะหน่อยก็คือต้นฉบับที่มีหน้าเดียวนะครับถ่ายออกมาให้เป็นหน้าหลัง นะครับก็คืออย่างนี้ต้นฉบับที่มีหน้าเดียวผมจะรวมต้นฉบับพวกนี้เข้าด้วยกันเพราะว่าเพื่อลดการใช้กระดาษลงนะครับ กดนะครับปึ๊บ นะครับหนึ่งขีดสองนะกดโอเคกดสตาร์ทนะครับ เขาก็จะ
ที่ใคร อาจารย์
นะครับบึ๊บแล้วก็ดึงกลับเข้าไปนะครับเพื่อกลับ กระดาษให้เรา นะครับ
ตาจำได้ปะน่ะ
ออกมาเขาก็จะมาเป็นหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สอง นะครับก็คือหนึ่งขีดสองคือต้นฉบับเป็นอย่างละใบรวมให้เป็นหน้าหลัง นะครับ ตัวต่อมานะครับสองขีดสองก็คือต้นฉบับที่เป็นสองหน้าแบบนี้ นะครับออกมาก็เหมือนกันเลยออกมาสองหน้าเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูสักใบแล้วกัน ลองเยอะเปลืองกระดาษที่ โอเคผมลองให้ดูสักใบนะครับกดโอเคนะครับกดสตาร์ทนะ
น้องเห็นสามวันจอนี่หายหาย
เขาก็จะกลับนะครับ
ต้องไปอยู่ในรถไอแน่ละ
นะครับเขาก็ออกมาเหมือนกันเลยก็คือหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองของต้นฉบับเรา
ไอจะไปพอหนังฟังเพลง
นะครับ เข้ามานะครับตัวแรกเขา นะครับถ้ายังไม่มีต้นฉบับเขาจะยังไม่จัดชุดให้นะครับแต่ถ้าเราใส่ต้นฉบับเข้าไปเมื่อไหร่ นะครับนะครับเขาจะเด้งมาซ้อน คือเด้งมาจัดชุดให้ทันที นะครับสมมุติเราสั่งสมมุติสั่งสามชุดเขาก็จะนะครับสมมุติสั่งสามชุดนะครับ เลขสามนะกดโอเคนะครับ เขาก็จะเรียงมาให้เลยชุดที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองชุดที่สองหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองชุดที่สามหน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง
แสดงว่ามีคนอยู่ คอยเคลียร์
แต่มีอีกอันหนึ่งที่ผมจะให้ใช้ นะครับมันจะได้ง่ายกว่านี้ตอนที่ทำงาน
สงสัยยังมีคนอยู่ข้างในคอยเคลียร์ให้เราเลย
เขาก็จะมาเป็นนะครับ
ของเก่าที่ต้องระวังเนี่ย
หน้าที่หนึ่งนะครับชุดที่ ชุดที่หนึ่งครับหน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง นะครับแล้วก็ชุดที่สองเป็นหน้าที่หนึ่ง นะครับแล้วก็
เรียงกันไป
หน้าที่สอง นะครับ แล้วก็ชุดที่สาม เป็นรูป ตัวเนี้ย ก็คือไม่จัดชุดนั่นแหละ อารมณ์เดียวกันกับตัวนี้เลย แต่แค่สมมติต้นฉบับเราอะครับ มีหลาย ๆ ใบเราต้องการใบที่หนึ่งมาสิบก่อน
ครับ
ใบที่สองมาอีกสิบใบที่สามมาอีกสิบ นะครับ จริง ๆ เราทำงานเราใช้กันก็คือสมมติเราต้องการใบที่หนึ่งสิบเราก็เอาต้นฉบับแล้วก็สั่งสิบแผ่น
เดียว ครับ
ถูกไหมครับ แล้วเราก็เอาต้นฉบับที่สองมาใส่แล้วก็สั่งสิบแผ่น
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วมันทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือ เราใส่ไปทีเดียวเลยครับ ใส่เข้าไปทีเดียวเลยปุ๊บ พอเราสั่งปุ๊บเขาก็จะเอาใบที่หนึ่งเนี่ยมาก่อนสิบแล้วเอาใบที่สองมาอีกสิบ ผมก็จะไม่เล่นแล้วนะ
ครับ
โอเค ตัวสุดท้ายตัว rotator ตัวเนี้ยพี่จะได้ใช้กันเดียวกับซอสนี่แหละ แต่เขาจะสลับถาดดึงมาให้ นะครับ มันจะง่ายตอนที่ พี่จัดชุด พอพี่จับชุดอ่ะมันจะนี่ให้เลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเลือกสามชุดนะ
อ๋อมันจะ
เขาจะขวางให้ใช่ครับ
แยกแยกแยก
มันจะสะดวกพี่ตอนที่พี่จับชุด
ครับ
ก็คือเราไม่ต้องมานั่งหาว่า
สอง
อ๋อมันจะอย่างนี้ใช่ไหม
ชุดที่หนึ่งอยู่ไหนสองอยู่ไหนใช่ครับ
ชุดหนึ่งชุดสองหนึ่งชุด
อ่าอ่า
ใช่แต่ขอให้มีกระดาษที่เป็นแนวตั้งหนึ่งถาดแนว
สอง
ไอ้ขอขอซื้อที่ก่อนนะ
นอนหนึ่งถาด
เราก็จะ
นะ
ตัวเนี้ย
ไม่แค่ขอไอ้ไม้ไว้ก่อน
พี่จะได้ใช้เยอะนะครับ พี่จะได้สะดวกขวางมาเลย เราจับชุดที่หนึ่งนะครับ หน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง แล้วก็จับชุดที่สองจับชุดที่สามได้เลย เย็บแม็กอย่างเดียว ไม่ต้องมานั่งหาว่าอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับ
ครับ
นั่งนับ
เนี่ยแหละ
อันนี้พี่จะได้ใช้บ่อย
ดีเนี่ยโคตรดีเลย
แล้วแล้วมันไม่เย็บแม็กให้ไอ้
นะครับ
แต่ตอนเล่นพี่อ่ะ
เขาเลยเหรอ
อ่า
แม่งก็เลยต้องมานั่ง
เย็บเย็บแม็กไม่มี ถ้ามีมันต้องรุ่นรุ่นที่สูงกว่านี้นิดนึงมีเย็บแม็กให้
แม็กให้เลย
เขาเล่นด้วยนะจะดีเลย
อ่าโอเคนะครับ
ถ้ามีเจ้าหน้าที่อบตไม่มีแล้ว
หาย
อ่า original ตัวเนี้ยที่ไม่ต้องไปซีเรียสเขานะครับ ก็คือมัน เป็นชนิดของต้นฉบับ ต้นฉบับที่เป็นตัวหนังสือพร้อมรูปตัวหนังสืออย่างเดียวหรือรูปอย่างเดียว อันเนี้ยแทบจะไม่ได้มีผลอะไรตอนที่ใช้งานเลย นะครับ ก็ไม่ที่ไม่ต้องซีเรียสตัวเนี้ยไม่ต้องปรับก็ได้ จริงๆผมจะให้ใช้ก็อยู่ก็เลือกถาดกระดาษหนึ่ง สอง สามตัวนี้แค่นั้น
ทั่วไป
นะครับ ที่พี่ใช้กัน
ขายทั่วไป
ตัวเลขนะครับ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็คือเขาไม่มีคีย์บอร์ดแล้ว ตัวเลขเราต้องกดที่ตัวเลขก่อนนะครับ เลือกจำนวนที่นี่นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคจำนวนเขาก็จะล็อก นะครับ ตัวต่อไป แถบเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นการปรับความเข้มความจางของต้นฉบับ นะครับ ต้นฉบับเข้มมาเราก็ปรับจางนะครับ ต้นฉบับจางมาเราปรับเข้ม
อ๋อที่ตัวนี้มันไม่ใช่ auto นะเราปรับเองใช่ไหม
อ่า มันเป็น auto ให้ครับ
ออโต้ได้
แต่ถ้า
auto
มัน drop มามันเยอะๆเราปรับช่วยดีกว่า จะได้ตามที่เราต้องการใช่ครับ
จะได้รู้การสตางค์ โอเค
แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ stop งาน
นี่ได้ไปเอาเอกสาร
นะครับ มีแค่นี้
อ๋อจะให้ลองถ่าย
นะครับ อ่า
อันนี้ค่ะ
อันนี้พี่ใช้งานจริงๆมีแค่นี้นะครับ จบนะครับ หน้า Copy มีแค่นี้จริงๆ จริงๆ ฟังก์ชัน ไอ ดี card เมื่อกี้ที่ผมบอก นะครับ เอาสมุดทะเบียนบ้านสมุดรถสมุดธนาคารนะครับ ตัวนี้ผมตั้งค่าไปให้แล้วนะครับ ให้พี่วางต้นฉบับนะครับ ในกรอบของ เอ ห้า อาร์ เอ ห้า อาร์ ก็คือครึ่งหนึ่งของ เอ สี่ นะครับ วางตรงไหนก็ได้ขอให้อยู่ในกรอบนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้เพราะว่าสมุดพวกนี้มันเท่ากันเลยได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไรทำไมให้วางในกรอบนี้นะครับอ่ะโอเคนั่นแหละนะครับอ่ะผมประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเควาง
ไม่รู้อี
นะครับ ผมตั้งค่าให้หมดแล้ว พี่เลือกแค่อย่างเดียวคือจำนวนนะครับ อันนี้ผมไม่เลือกนะ จะได้ไม่เปลืองกระดาษนะครับ ผมนะครับ สตาร์ทครั้งที่หนึ่งเขาจะสแกนงานเก็บไว้นะครับ เขาจะยังไม่ออกนะครับ
อืมแล้วมันจะมีดนตรีให้ฟัง
เสร็จนะครับ เรามาเลือกหน้าต่อไปที่เราต้องการ สมมุติอ่าเอาคนนี้นะครับ เราก็กางเอาคนนี้ขึ้นนะครับ เหมือนเดิม วางที่เดิมเลย
อ๋อวางที่เดิม
ใช่ ทั้งบัตรประชาชนบัตรเสม็ดอะไรพวกนี้วางที่เดิมหมดเลยนะครับ เสร็จกดสแกนนะครับอ่ะสแกนครบสองหน้าแล้วเรียบร้อย ถ้าพี่มีอีกพี่สแกนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่มีแล้วให้กดที่ Job Finish ก็คือเสร็จงานนะครับ งานที่ได้เขาก็คือเนี่ยครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ที่ผมบอกว่าให้พี่วาง เอ สี่ อาร์ เพราะอะไร เอ เอ ห้า อาร์ เพราะอะไร เพราะว่าครั้งที่หนึ่งที่เขาสแกนเขาจะอยู่หน้านี้ พอครั้งสแกนครั้งที่สองเขาจะอยู่หน้านี้ สมุดทะเบียนบ้านสมุดรถสมุดธนาคารจะใช้เหมือนกันหมด ก็คือต้องมีสองหน้า มีหน้า book bank กับมีหน้าที่เป็นยอดสุดท้าย ถูกไหมครับ อ่า บัตรประชาชนส่วนมากก็ไม่ค่อยละเดี๋ยวนี้ เนาะ โอเค นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมกลับ home ก่อน ย่อขยายใช้หน้า Copy นะครับ การย่อขยายจะต้องใช้กระดาษแนวนอนเท่านั้น
เออเอามาเร็ว
ไม่ว่าสมมุติพี่เอากระดาษแนวนอนไปวางไว้ A A ถาดหนึ่งหรือวางถาดสองพี่ต้องเลือกถาดนั้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าพี่วางแนวตั้งปุ๊บล้นตรงนี้เก็บไม่ได้ อ่า ก็เลยต้องบังคับให้เป็นแนวนอนเท่านั้นในการย่อนะครับ โอเค วางเข้าไปปุ๊บนะครับ อย่างแรกนะครับ ย่อขยายให้เราเลือกที่ A เลือกที่ถาดกระดาษแนวนอนนะครับ ผมเลือกแล้วนะ เสร็จเลือกมาที่ตัวซูมนะครับ ต้นฉบับเราเป็น เอ สาม ย่อลง เอ สี่ นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กดโอเคนะครับ ต้องการกี่ชุดก็เลือกจำนวนแต่นี้ผมไม่เอา
เจ๊งานกูสองอาทิตย์
ผมเลือกไซส์เดียว
เดี๋ยวกูจะไปน่าจะ
นะครับ
รีบคน
กดสแกน
ไม่ไม่เปลือง
สเกลเขาก็จะมาประมาณนี้นะครับ
อันนี้มันนี่มันกระดาษอะไร
แอล จี แอล จี ย่อจาก บี สี่ ลงมานิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ย่อขยายเราใช้ถาดย่อเท่านั้นนะครับ ถาดสองนะ ย่อขยาย เมื่อกี้มันจะเล็กกว่า บี สี่ นิดนึงนะครับ ต้นฉบับมันจะเล็กกว่า บี สี่ นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอ่อเล็กกว่า บี สี่ เราขยายขึ้นนิดนึง ผมจะใช้ประมาณ แปดสิบสี่ แล้วกันนะครับ เอ๊ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถูกแล้วประมาณแปดสี่
ครับ
นะครับเสร็จผม
ดูด้วย
ผมได้ย่อขยายแล้วคราวนี้มันต้องถ่ายสองหน้านะครับให้เราเลือกวันที่สองหน้า เลือกที่หนึ่งขีดสองนะเพราะว่าวางข้างล่างมันกลับเองไม่ได้เราต้องกลับให้เขา แต่ถ้าใส่ข้างบนมันกลับเองได้เราใช้สองขีดสองได้เลย นะครับแยกกันนะ ใช้หนึ่งขีดสองนะครับเสร็จกดโอเค นะครับที่เหลือก็เลือกแค่จำนวนผมไม่เลือกนะ สตาร์ทครั้งที่หนึ่ง นะครับ อ่าสแกนเสร็จนะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเครื่องรุ่นนี้เดี๋ยวผมลองก่อนมันหลายรุ่นมากกลับจากซ้ายไปขวาก่อนนะลองดู ว่าหัวมันจะกลับด้านหรือเปล่า
ใช่ครับกำลังจะทำอยู่
อ่านะครับสแกนครั้งที่สอง ก็คือครบสองหน้าแล้วเราก็กด finish เหมือนเดิม
หนอไฟอ่ะ
เจนก็ดูหมดที่ดี
อืม ฟรีไหม จะดูได้ไง
แล้วหนู
ฮะ
มองเห็นเลยแค่
ครบไหม
อืม